สำหรับวันนี้ก็จะขอแนะนำในด้านของ เทวตานุสติกรรมฐาน คำว่าเทวตานุสติกรรมฐานหมายถึงว่าเอาจิตเข้าไปตั้งไว้ในอารมณ์ ที่นึกถึงความดีของเทวดา หรือว่าคุณธรรมที่ทำบุคคลให้เป็นเทวดา เมื่อพูดถึงเทวดาแล้วก็รู้สึกว่าบรรดาท่านทั้งหลาย ที่รับฟัง บางท่านอาจจะฟังมาจากที่อื่นว่าเทวดาไม่มีบ้าง การเชื่อถือเทวดาถือว่าเป็นคนโง่เกินไปบ้าง เพราะว่าเวลานี้มีกระแสเสียงต่างๆปรากฏขึ้น ในทำนองที่ไม่ยอมรับนับถือว่าเทวดามี แต่ความเข้าใจอย่างนั้นเรื่องของท่านผู้นั้นจะเป็นยังไง ขอบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย <coughs> ก็จงอย่าไปสนใจ อย่าคิดว่าท่านพวกนั้นคิดถูกหรือว่าคิดผิด เราก็จะมาคิดว่าคำว่าเทวตานุสติกรรมฐาน การแนะนำให้รู้จักเทวธรรม คือธรรมที่ทำบุคคลให้เป็นเทวดานี้องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นองค์ตรัสเอง ไม่มีใครแต่งขึ้น และโดยเฉพาะอย่างยิ่งพระพุทธประวัติคือประวัติขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเองก็ดี และสาวกประวัติของพระสาวกก็ดีก็ปรากฏว่ามีเรื่องราวที่สัมผัสกับเทวดามามาก ฉะนั้นในเมื่อองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงตรัส ว่าเทวดามีจริง ถ้าเรามีความเคารพในพระองค์เราก็ยอมรับนับถือไว้ก่อน แต่ได้ว่าวิธีการเทียบเรื่องความสงสัย ว่าเทวดามีจริงหรือว่าเทวดาไม่มี ความจริงเรื่องนี้เป็นของไม่แปลก เป็นความรู้ขั้นปฐมในหลักสูตรของพระพุทธศาสนาเท่านั้น ไม่ใช่เป็นความรู้ด้านขั้นพระอริยเจ้า เป็นแต่เพียงว่าถ้าเราสามารถจะสร้างฌานโลกีให้เกิด อันดับแรกเราจะทรงจิตแค่อุปจารสมาธิ ที่เราเรียกกันว่ายังไม่ขึ้นปฐมปีที่หนึ่งของหลักสูตรพระพุทธศาสนา แล้วก็ใช้อุปจารสมาธิฝึกจิต ให้เข้าถึงด้านทิพยจักขุญาณ เพียงเท่านี้ เรื่องนรกเรื่องเปรตอสุรกายเทวดาพรหมและสัมภเวสี ก็จะปรากฏกับเราเอง ไม่ต้องไปนั่งเดาและก็ไม่ต้องไปคัดค้านคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าให้มันเป็นบาป ไอ้คำว่าบาปนี่แปลว่าชั่ว ถ้าจิตของเราคิดผิด จากความดีก็ชื่อว่าจิตคิดชั่ว ปากพูดผิดจากความเป็นจริงก็เรียกว่าปากชั่ว กายทำไม่ดีก็เรียกว่ากายชั่ว แต่ทั้งนี้ขอท่านทั้งหลายจงอย่าไปประณามท่านที่คัดค้านว่าเทวดาไม่มี หรือว่าพรหมไม่มีว่าชั่วนั่นมันเป็นเรื่องของท่าน เรื่องของท่านเราอย่าสนใจ เราจงสนใจแต่กำลังใจของเราเองให้อยู่ในขอบเขตของความดีเท่านั้นเป็นพอ ถ้าเรามีใจดีเสียอย่างเดียวกายของเราก็ดีวาจาของเราก็ดีด้วย วันนี้ก็จะขอพูดเรื่องเทวธรรม หรือว่าเทวตานุสติกรรมฐาน สำหรับกรรมฐานข้อนี้ผมจะขอพูดเพียงสองหน้าของคัดเศษเท่านั้น เพราะว่าเป็นกรรมฐานใหญ่ เป็นกรรมฐานใหญ่แล้วเป็นกรรมฐานก้าวโขเข้าไปสู่ระดับความดีอันดับสูงมาก การที่พระพุทธเจ้าให้ทรงนึกถึงเทวดาเป็นอารมณ์